สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวโซเดียมครับ ก็วันนี้ ได้มีโอกาสมาเที่ยวบ้านครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาดู รอบๆบ้านผมว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ก็ตอนนี้ก็ ช่วงบ่ายครับ อากาศร้อนมาก แต่ก็ยังมีลมพัดครับ งั้นเราไปดูกันเลยครับ นี่ก็เป็นหลังบ้านครับ ก็มีมีคลองด้วยครับ ส่วนนี้ก็เป็นฝีมือของ พ่อผมเองครับ แกชอบปลูกต้นไม้ครับ นี่ก็จะเป็นต้น น่าจะเป็นต้นโกงกาง ก็ปลูกไว้เพื่อ รักษาหน้าดินครับ ให้ดินไม่พังทลายไป จาก การกัดเซาะของน้ำ นี่ก็เป็นห้องน้ำครับ อันนี้ก็ กักเก็บน้ำไว้ใช้ครับ ยามลำบาก นี่ก็เป็นแนวคิดของพ่อผมเองครับ บรรยากาศก็ อย่างที่เห็นนะครับ บ่ายๆก็จะร้อนมากครับ หลังนู้นก็จะเป็นบ้านน้าครับ นี่ก็ เราไปดูบรรยากาศด้านบนกันครับว่าเป็นไงบ้าง บรรยากาศด้านบนครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบนบ้านผมครับ ลมก็พัดตลอดครับ ก็เย็นสบายดี โอเค นี่ก็เป็นข้างในห้องครับ พ่อผมก็อยู่คนเดียวครับ สบายๆไม่มีอะไรมาก นี่ก็เป็น รูป แม่ผมเองครับ ก็ แกก็เสียไปตอนผมอายุสองขวบครับ ก็มีเพียงแค่รูปภาพไว้ให้ให้ดูเล่น <laughs> โอเคครับ ก็ ดังที่เห็นนะครับ โอเคครับ